สวัสดีค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ inbox เข้ามาถามทรายเรื่องสไตล์การแต่งตัวเยอะมากเลยนะคะหลายๆคนก็แบบชื่นชอบสไตล์การแต่งตัวแบบทรายนะคะ วันนี้ทรายก็เลยจะมาแนะนำการแต่งตัวสำหรับสาวอวบนะคะ วันนี้ทรายก็ที่เตรียมมาก็จะเป็นแบบแนวเดทนะคะ ทุกคนทรายเชื่อว่า สาวๆทุกคนชอบใส่เดทแล้วทรายคิดว่าเดทเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแต่งตัวง่ายทุกคนมันเป็นชุดเดียวจบแค่เราหา accessory จะเป็นพวกรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยมา match เพิ่มแค่นั้นเองเนาะมันก็เป็นการแต่งตัวที่แบบง่ายแต่ว่ามันง่ายสุดอะสำหรับทรายเดทเนี่ยคือใส่หยิบมาชุดเดียวปึ้งจบเราก็ออกจากบ้านได้เดี๋ยวทรายก็จะมาแนะนำแต่ละชุดว่ามี detail อะไรยังไงบ้างแล้วเราควรเลือกแบบไหนนะคะเดี๋ยวไปดูชุดแรกกันเลยค่ะก็ชุดแรกวันนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่ทรายใส่อยู่เลยชุดนี้ก็ด้วยความที่มันเป็นสีดำนะคะมันก็จะช่วยพรางเราได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าชุดนี้มันจะมีความแอบดูตันบ้างเล็กน้อยด้วยความที่แบบคอก็คือเป็นคอกลมเลยแล้วก็แขนยาวนะคะมันจะดูดำไปซะทั้งหมดแล้วก็ ด้วยความสั้นมันก็ไม่ได้สั้นมากนะคะเหนือเข่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะรู้สึกว่าแบบ อาจจะดูตันบ้างแต่ชุดนี้เขาจะมี detail ตรงหลังนะคะทุกคนนี่ ถ้าเราหันข้างปุ๊บเราก็จะดูเพียวอ่ะทุกคนเห็นปะ มันก็จะมี detail เก๋ๆซ่อนอยู่เห็นไหมโชว์หลังอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งชุดแต่ละชุดอะสมมติเราก็จะแบบ มันจะมี detail ตรงที่เรา pose ได้ทุกคนถ้าเรายืนตรงๆอย่างเงี้ยเราจะดูตันมากทุกคนเห็นปะมันก็จะดูเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแต่ถ้าเราแบบ pose ให้มันดูแบบ มีช่วงเว้าช่วงเอวอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่นะคะซึ่งชุดเนี้ยแสดงว่ามันก็ เป็นชุดที่ดูแบบเหมือนเป็นทางการนิดนึงนะทุกคนมันไม่สั้นดูเรียบร้อยแต่ถ้าเราผมยาวเนี่ยมันก็จะแบบโอเคปิดหลังเราได้อยู่ แล้วก็โชว์ได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันดูเปลี่ยนลุคดีอะเวลาหันหน้ากับหันหลังนะคะทุกคนมันก็เก๋แล้วทรายก็เลือก match กับรองเท้าที่เป็นคัชชูนะคะหนังแก้วสีดำอย่างนี้ซึ่งมันก็เพิ่มความน่ารักได้นะคะแล้วมันก็คือคุมโทนอะเป็นแนวสีดำนะคะเพิ่มความโปร่งให้เราด้วยนิดนึงชุดนี้มันด้วยความที่ไม่ได้สั้นมากนะคะเหนือเข่านิดนึง ก็จะโชว์เรียวขาของพวกเรานะคะใครที่แบบสะโพกใหญ่ต้นแขนใหญ่ชุดนี้ก็คือพามาทั้งแขนแล้วก็สะโพกเลยแล้วเราก็มาเน้นโชว์ช่วงหลังเอาเนาะ ชุดนี้ก็เก๋ไปอีกแบบชุดนี้ก็เป็นชุดของแบรนด์โพมิโลนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เนาะอย่าไปดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นชุดที่2ที่ทรายจะมาแนะนำนะคะชุดนี้ก็จะดูมีความน่ารักอ่อนหวานกว่าชุดเมื่อกี้นิดนึงนะคะด้วยความที่แบบเป็นสีขาวนะคะแล้วชุดนี้จะดูมีความเป็นแบบ ผู้หญิงมากขึ้นนะคะจะมีการแบบเป็นแขนตุ๊กตาอย่างนี้นะคะจะดูโป่งขึ้นเนาะเพราะชุดนี้มีความแบบเป็นคอวีอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นกระโปรงที่รู้สึกว่ามีความบานๆแล้วก็ผิวๆนิดนึงเนาะชุดนี้เขาก็จะมีดีไซน์ตรงที่แบบเป็นแต่งกระดุมหน้าช่วงนี้นะคะแล้วก็ พอมันเปิดคอมันแขนมันสั้นเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยมันก็จะดูมีความโป่งมากขึ้นนะคะแล้วก็จะแบบชุดนี้มันจะใส่รู้สึกว่าใส่แล้วใส่รู้สึกน่ารักอะรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งชุดเนี้ยมันก็จะมีความเข้ารูปตรงช่วงเอวนะคะทำให้เราดูแบบดูมีส่วนทรงองค์เอวมากขึ้นไม่เหมือนกับชุดเมื่อกี้ที่แบบมันดูเป็นดำไปซะทั้งหมดเลยนะคะมันก็แบบชุดนี้ยังเห็นแบบแขนเห็นขาเยอะขึ้นเห็นช่วงคอเราเยอะขึ้นนะคะก็เป็นความยาวที่ใส่รู้สึกว่ากำลังดีนะคะเหนือเข่าขึ้นมานิดนึง ไม่ได้สั้นเกินแล้วก็ไม่ได้ยาวเกินไปนะคะแล้วใส่ก็เลือกใส่กับส้นสูงสีขาวเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นส้นเข็มนิดนึงแล้วก็จะเป็นแบบดีไซน์แบบว่าเป็นสายพันๆนะคะก็จะมีความน่ารักแมทไปกับชุดได้นะคะชุดนี้ใครที่แบบสะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่ชุดเดทพวกเนี้ยมันช่วยพรางเราได้เต็มที่เลยแล้วใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในช่วงต้นแขนถ้าใส่อะไรที่มันแบบรัดไปเลยทีเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบอึดอัดด้วยแล้วก็ แบบเหมือนเป็นท่อนมากเกินไปอ่ะชุดเนี้ยมันก็จะมีเพิ่มทำให้เราดูช่วงเนี้ยเอาเล็กลงเพราะช่วงเนี้ยมันดูพองนะทุกคนมันก็จะช่วยพรางช่วงต้นแขนบนของเราไปได้ในตัวด้วยนะคะชุดนี้เนาะก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชุดต่อไปกันเลยค่ะ ชุดต่อไปนะคะชุดนี้ก็จะมีความเซ็กซี่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะด้วยความที่ชุดเป็นสายเดี่ยวนะคะแล้วก็มีความแบบผูกช่วงนี้แล้วชุดนี้ก็จะยาวกว่า2ชุดที่ทรายลองมาเมื่อกี้นะคะชุดนี้จะมีความคลุมเข่าลงมาถึงหน้าแข้งเนาะก็จะเป็นเดทยาวที่แบบเป็นกระโปรงอย่างนี้นะคะซึ่งชุดนี้มันจะ ปิดช่วงล่างหมดเลยเนาะก็จะโชว์เป็นช่วงบนแทนสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่เซลช่วงต้นแขนรู้สึกตัวเองแขนใหญ่ใส่ชุดแบบนี้แล้วจะไม่เซลนะคะใส่แนะนำว่ามีเสื้อคลุมคาร์ดิแกนตัวเล็กๆหรือจะใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวข้างในก็ได้เราสามารถเอามา adapt ได้หมดนะคะทุกคนแต่ถ้าใครเซลไม่แคร์ต้นแขนอะไรทั้งนั้นก็ใส่แบบทรายได้เลยนะคะโชว์ไปเลยเนาะก็เปิดทำให้เราดู โป่งขึ้นดูเพียวขึ้นนะคะดูแบบไม่ตันนะคะทุกคนแล้วเราก็ไปปิดช่วงล่างแทนนะคะชุดนี้ก็จะเป็นเดทยาวลายดอกชุดนี้มันเด่นตรงลายเลยทุกคนแล้วก็เซ็กซี่ตรงช่วงนี้ที่ผูกเอวผูกตรงอกนะคะทุกคนชุดนี้นะก็เพิ่มความเซ็กซี่ให้เราได้ใส่ไปทะเลอะไรอย่างงี้นะคะนี่ แล้วทรายก็ match กับรองเท้าส้นสูงว่าทรายอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่สูงทรายสูงแค่155เดรสอย่างเงี้ยตอนแรกทรายคิดว่าทรายใส่ต้องไม่รอดแน่เลยอ่ะต้องแบบดูไม่โอเคแล้วพอเรา match กับส้นสูงที่มันสูงนิดนึงอันนี้เป็นส้นสูงสีทองนะคะแบบเปิดเท้าเนาะมันก็ทำให้เราดูสูงขึ้นดูเพรียวขึ้นนะคะทุกคนก็จริงๆการแต่งตัวแต่ละชุดเนี่ยการเลือกรองเท้าก็มีส่วนช่วยสำคัญในลุคแต่ละลุคที่เราจะเลือก match ออกมานะคะชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งเนาะที่เหมาะกับการที่แบบว่าไปเที่ยวทะเล ไปแบบ holiday พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปสวยมากชุดนี้หลายๆคนชอบกันนะคะค่ะจริงๆวันนี้ที่ทรายเลือกมา3แบบให้ทุกคนดูเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอะเนาะทรายจริงๆเดทอะมันมีหลายรูปแบบมากทรายก็จะทยอยมาแนะนำกันนะคะวันนี้ก็เลือกมา3รูปแบบ สีต่างกันทุกรูปแบบความสั้นยาวของแขนนะคะชุดแรกจะเป็นแขนยาวเลยแขนสั้นและสายเดี่ยวมันก็จะมีการไล่ระดับความสั้นยาวของชุดด้วยว่าแต่ละชุดใส่ออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นประมาณไหนควรใส่กับรองเท้าประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางชุดจริงๆไม่ต้องใส่กับส้นสูงก็ได้ใส่กับรองเท้าผ้าใบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทรายอาจจะมา match ให้ดูใน EP หน้าเพราะเดทเราเนี่ยโอ้ทรายมีเดทเยอะมากเดี๋ยวไว้ทรายจะมา match ให้ดูว่าแต่ละชุดไม่จำเป็นต้องใส่ส้นสูงบางคนรู้สึกว่าตัวหนักแล้วใส่ส้นสูงไม่โอเคเหมือนทรายก็ไม่ค่อยชอบใส่ส้นสูงเท่าไหร่ชอบใส่ผ้าใบมากกว่าเนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าทรายก็จะมา เลือกเดทให้ดูกันอีกสำหรับใครที่อยากให้ทรายมาแนะนำการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นเดทเป็นขายาวเป็นยีนหรือเป็นเสื้ออะไรก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้หรือใครมีปัญหาช่วงไหนอย่างเช่นแบบขาใหญ่ใส่กางเกงยังไงดีแขนใหญ่ใส่เสื้อผ้ายังไงดีอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ทรายจะได้เก็บมาทำข้อมูลแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกละกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของทรายด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย